เหตุเจริญในทางโลกและทางธรรมนั้น พระศาสดาได้ตรัสไว้แล้วว่า คนเราเนี่ยสามารถเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมได้ ด้วยการที่เจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ เรือกสวนไร่นาสัตว์สี่เท้า ขณะเดียวกันเขาก็เป็นผู้ เจริญด้วยศรัทธา ด้วยศีล ด้วยสุตตะ ด้วยจาคะด้วยปัญญา บุคคลอย่างนี้นะก็ชื่อว่าเป็นผู้ เจริญทั้งสองฝ่าย คือเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม หรือเปรียบเหมือนผู้ที่มี ดวงตาสองข้าง ดวงตาข้างหนึ่งเนี่ยหาทรัพย์ทางโลกได้ และดวงตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คือ ได้ทรัพย์ทางธรรม ตัวศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญานี่ก็จัดว่าเป็นทรัพย์ นะเป็นทรัพย์ที่เป็นอริยะ นะ ซึ่งใครก็ขโมยเราไปไม่ได้ เป็นเหตุให้คติในสัมปรายะของเราเนี่ย ไปสู่สุคติ และที่สุดคือได้ความเป็นอริยะ ตอนนี้การที่เรา จะเป็นผู้ที่ มีศรัทธาเนี่ยนะ มีศีลมีสุตตะมีจาคะปัญญาเนี่ย นะ สิ่งเหล่านี้จะมีมาได้อย่างไร นะ พระศาสดาก็ได้ตรัสบอกเหตุ ของการเกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลาย นะบอกธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดแต่เหตุอาศัยเหตุ พระองค์ตรัส เรื่องของกัลยาณมิตร มิตรที่ดี พระองค์บอกอันนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้นทีเดียว การที่เรามีมิตรดีมีสหายดีมีพวกพ้องดี เพราะเขาจะพาเราไป ฟังพระสัทธรรม ถ้าเรามีมิตรชั่ว เขาก็จะ ไม่พาเราไปฟังพระสัทธรรม เขาจะพาเราไปฟังสิ่งอื่น ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นรุ่งอรุณ นะ เป็นรุ่งอรุณของธรรมะเลย และกัลยาณมิตรนั้นก็จัดเป็นพรหมจรรย์ทั้งสิ้น ความเป็นกัลยาณมิตร โดย นัยยะที่ลึกซึ้งก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด
เพราะฉะนั้นการสร้างความดีให้ในจิตของคน นะ ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเององค์กรจะดีขึ้นมาเอง เพราะบุคคลดีองค์กรประกอบด้วยบุคคลเพราะนั้นต้องสร้างบุคคลให้ดี สร้างบุคคลให้ดีสร้างที่จิต นะพัฒนาจิต พัฒนาอย่างอื่นทำไม่ได้ พัฒนาจิตดีสุด นะ เปลี่ยนที่จิตใจเขาองคุลิมานฆ่าคนมาเก้าร้อยกว่าคนเปลี่ยนจิตใจให้ได้ หมดพิษสงทันที นะ พระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ย ไปกราบผู้เจ้า นะ พระเจ้าประเสนทิโกศลก็บอกโอ้องคุลิมานนี่มันร้ายมากมันฆ่าคนอย่างโน้นอย่างนี้ข้าพระองค์ส่งทหารไปปราบส่งใครไปปราบปราบมันไม่ได้สักที นะ ผู้เจ้าเลยบอกถ้าองคุลิมานอยู่ที่นี่จะทำยังไงโอ้โหถ้าอยู่ที่นี่เราตายแน่เลยนะ ผู้เจ้าบอกตอนนี้องคุลิมานมาบวชอยู่นั่งข้างๆพระองค์แล้วนี่โอ้โหพระเจ้าประเสนทิโกศลเหงื่อแตกเลยนะตายแน่คราวนี้ นะพระเจ้าก็บอกไม่ต้องกลัวหรอกองคุลิมาน นะไม่มีภัยแล้วนะ เพราะนั้นธรรมะเปลี่ยนคนได้โยมธรรมะเปลี่ยนคนได้ นะ นั้นคนที่ผิดศีลห้า นะ หรือมีความประพฤติที่ไม่ดี เราเอาธรรมะเข้าไป เปลี่ยนคนได้ นะ และโยมไม่ต้องกังวลเรื่องเก่าความผิดความไม่ดีแต่ก่อนลืมไปเลยโยนทิ้งไป ไม่มีคนเลวถาวรไม่มี คนเราพัฒนาได้ นะ ถ้าองคุลิมานโมกังวลว่าโอ้โหฆ่าคนมาเก้าร้อยคนแล้วทำไงดีเนี่ยนะก็คงไม่ได้เป็นพระหลาน แต่ผู้เจ้าให้ทิ้งเรื่องเก่าหมดเลยอดีตอย่าไปกังวลอนาคตอย่าไปพะวงถึงอยู่กับปัจจุบัน แล้วทุกอย่างดีเองเรียบร้อยเองวางจิตอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด และอนาคตดี วางแผนไปข้างหน้าโยมก็วางได้ แต่อย่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันจะเป็นไปตามเป้าไม่แน่อนิจจังทุกอย่างเป็นไปตามอนิจจังกฎอนิจจังเผื่อไว้ด้วยเผื่อความไม่เที่ยงไว้ด้วย นะ ได้ยินอะไรมารู้อะไรมาอย่าคิดว่าสิ่งนั้นจริงเท่านั้น อย่างอื่นเปล่า นี่เป็นการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงที่ตรัสไว้กับภารัตวาชะ ด้วยคำพูดเพียงสั้นๆว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าด้วยการคิดเพียงเท่านี้ความจริงจะถูกรักษาเอาไว้ นั้นถ้า ถ้าเราไม่ <coughs> ไม่ใช้หลักการรักษาความจริงตรงนี้ โยมจะเชื่อไปฝ่ายเดียว นะ แล้วณวันหนึ่งอาจจะผิดพลาด นะ